เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับผม Fiw TV และนี่คือ Minecraft Pocket Edition นะครับ หรือ Minecraft PE กับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวกันคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับเอ่อไอเทมใหม่ๆที่ add เข้ามาในเวอร์ชันนี้นะครับ ผมก็ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยที่หายกันไปช่วงหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยไม่สบายนะครับ เสียงหายไปมา cast อะไรให้ดูกันไม่ได้นะครับ ผมก็ได้แจ้งเอาไว้ในเพจ Facebook Fiw TV แล้วนะครับ ผมก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเอ่อ Facebook Fanpage นะครับ ก็ search เข้าไปใน Facebook เลยนะครับ พิมพ์ว่า Fiw TV นะฮะ ก็จะเจออยู่นะครับ เป็น Facebook Fanpage โอเค เรื่องนะครับ ก็เริ่มจากเจ้ากระต่ายกันเลยนะครับ ผมก็ add เข้ามาในเวอร์ชันนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันก่อนก็ยังไม่มีนะครับ เวอร์ชันนี้ก็ add เข้ามาแล้วนะครับ มีทั้งเป็นเนื้อกระต่ายแล้วก็หนังกระต่ายกันด้วยนะครับ ผมอย่างไอตัวนี้เลยนะครับ ก็เอ่อค่อนข้างที่จะจับยากนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจับได้หรือเปล่า แต่ผมเคยลองแบบเอาไปตีมันเล่นทีโอ้โห มันก็วิ่งกระจุยเหมือนกันนะครับ ก็ดูที่กระต่ายถ้ารั้วไม่เกี่ยว <laughs> รั้วมากั้นกระต่ายเฉยนะครับรั้วนี่มีมานานแล้วนะไม่ได้ add เข้ามาใหม่นะครับ ผมก็นี่แน่นะครับก็จะ drop เป็นหนังมาเมื่อกี้เป็นหนังนะครับ แล้วก็มีเนื้อกระต่ายด้วย แต่เมื่อกี้ไม่ได้ drop นะครับ โอเค ต่อมาเป็นประตูนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นประตูตามชนิดไม้เลยนะครับ ก็นี้เป็นเออเป็นไอเป็น door ปกตินะครับ door แปลว่าประตูนะฮะอย่าคิดลึกอ่าไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นประตูปกตินะครับ แล้วก็มีเป็นพวกประตูตามแบบชนิดไม้ครับ อย่างเช่น อันนี้อันนี้นี่อันนี้ก็เป็นประตูไม้ขาวนะครับ อันนี้ก็เป็น dark oak ไปนะเป็นเอ่อประตู iron ประตูเหล็กนะครับ ก็เป็นแล้วแต่ชนิดไม้กันเลยนะฮะตรงนี้นะครับผมแล้วก็ประตู iron เนี่ยเราจะเปิดไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเจ้าตัวสวิตช์นะครับ ก็คือเราใช้มือเปิดเหมือนแบบไอประตูปกติเนี่ยใช้มือครอบแคบครอบแคบไม่ได้นะครับ ต้องมีสวิตช์ถึงจะเปิดประตูเหล็กได้นะครับ ผมก็ต่อมาสวิตช์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรียกว่ายังไงล่ะ สวิตช์ค้างอะนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราเปิดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดตลอดนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับไอ้สองตัวนู้นนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าข้ามอย่าข้ามมารีวิวตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นเรียกว่าไงล่ะ เป็นเออผมขออนุญาตดูชื่อก่อน เขาเรียกว่าตืดตืด redstone torch นะครับผม redstone torch ก็คือ torch ที่มันเป็น redstone นั่นแหละครับ ก็คือ torch ก็แปลว่าไอไอไอ torch นะฮะเออนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าเป็นของ redstone ก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาเจ้าไอไอ torch redstone เนี่ยไปวางอะไรใกล้ๆเกี่ยวกับระบบมันก็จะติดขึ้นมานะครับ โอเค ต่อมาเป็นเรื่องของไอ plant นะครับ ผมออกเสียงถูกหรือเปล่า ดูอีกทีหนึ่งนะ ขออนุญาตไม่แน่ใจเหมือนกัน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อ่าใช่ครับ plant นะฮะอันนี้คือเป็นเอาไว้แบบ ไว้เราเปิดประตูนะครับ ก็คือแบบเราเดินมาตอกแตกตอกแตกก็ไม่ต้องไปเหยียบ เอ้ยไม่ต้องไปเปิดกดเปิดอะไรอย่างนี้แล้วก็เหยียบตรงนี้ปุ๊บประตูมันก็เปิดได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมตั้งเอาไว้ห่าง มันก็เลยระบบมันก็เลยไม่ทำงาน นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งใกล้ๆจะตั้งให้ดู เราเดินปุ๊บอ่านะฮะอันนี้ก็ประตูมันจะเปิดอัตโนมัติก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบนี้ นะฮะก็จะมีเป็น เอ่อไม้หินทองแล้วก็เงินนะครับ อันนี้ นะครับมาถึงสักทีก็กับสวิตช์ชั่วคราวนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ชั่วคราวแบบเอ่อที่มันจะแบบอืมเปิดแป๊บเดียวแล้วมันจะมันก็จะหยุดไปเองนะครับ ก็สมมติอ่ะผมกด ปุ๊บ ปุ๊บนะแล้วมันจะกลับมาเองนะครับ เหมือนกันนะทั้งไม้และหินนะครับ ก็อ่าเหมือนอย่างเงี้ยดูดูจากไฟดวงนี้เอาไว้นะครับพอกดปุ๊บ มันจะ ดับไปเองอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรมันซ้ำนะ นะฮะแล้วก็ด้านบนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า daylight sensor นะครับ เป็นเหมือนกับ เอ่อยังไงล่ะ เซนเซอร์ ตรวจจับแบบเวลาแบบเราจะเอาไฟเวลาไหน สมมติอ่าเงี้ยดูด้านบนนะ ตอนนี้เป็นสี อุ้ย กดเพียด นะครับ ตอนนี้ด้านบนเป็นสี สี สี สีขาวนะ ก็คือให้ไฟติดเวลากลางวัน ถ้าเกิดเราปรับเป็นไอสีออกฟ้าฟ้าม่วงๆอย่างนี้ ก็คือไฟติดเวลากลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกลางวัน เวลาปรับม่วงไฟมันก็เลยดับนะครับ ตามนี้นะ อันนี้คือกล่องดนตรีนะครับ ผมเวลาจิ้มแล้วเราจะมีเสียงออกมานะครับ ไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเงียบให้ฟัง ไม่รู้ได้ยินเปล่า นะครับ เพราะว่าเสียงผมก็เปิดประมาณสิบสองนะครับ โอเค ต่อมาคือไอ้นี่ตรงลูกศรน่าจะเห็นนะครับ ตรงลูกศรนะ อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับระบบที่เอาไว้สร้างกับดักนะฮะ ซึ่งมันจะใช้สติงนะฮะ ไอไอใยแมงมุมนั่นแหละฮะ เอาไว้เป็นการแบบสร้างกับดักนะ มองมองดีๆครับ เห็นไอ้เส้นขาวๆนี่ไหมฮะ มันจะแบบกับว่าเป็นกับดัก เอาไว้แบบแบบเดินแบบเหมือนแบบสะดุดกับดักเหมือนกับดักระเบิดกึ๊บอย่างเงี้ยระเบิดจะทำงานนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะมาสอนวิธีการทำกับดักระเบิดด้วยไอ้นี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็คลิปหน้าผมจะสอนนะ แล้วก็ เอ่อรางรถไฟนะครับ ก็จะมีเป็นรางรถไฟต่างๆนะครับ เป็นเลสรางรถไฟแบบเอ่อเป็นแบบ redstone รางรถไฟสวิตช์แล้วก็รางรถไฟแบบเดิมๆธรรมดา แล้วก็เป็นเอ่อแผง redstone ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค เป็นการ รีวิวรีวิว รีวิวนะครับคร่าวๆนะฮะให้ เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าไอเทมเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือจริงๆคลิปนี้ผมจะทำตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่สบายเสียงไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะครับ ก็กลับมาพูดได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค Fiw TV ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็ขออภัยที่ผมอาจจะพูดไม่หมดนะครับ ว่าไอว่าไอไอเกี่ยวกับไอเทมตรงนี้ผมอาจจะพูดไม่หมดนะครับ ก็อาจจะมีอันอื่นอีกที่ตกหล่นไปขออภัยด้วย นะครับ โอเค see you again goodbye ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย